นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ราชองครักษ์ ผลงานเขียนของ ชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่ 15 การเดินทาง แม่น้ำเจ้าพระยา สายน้ำสายสำคัญของชาวพระนคร ทุกชีวิตเริ่มต้นที่แม่น้ำสายนี้ เป็นทั้งแหล่งอาหารและเส้นทางการเดินทาง บัดนี้มีเรือใหญ่น้อยมากมายใช้แม่น้ำสายนี้ในการเดินทาง รวมถึงเรือกระแส้ลำเล็กลำหนึ่งที่มีพ่อพัดเป็นนายท้าย ภายในกระแซงนั้น ท่านหญิงจันกระจ่างกับอุบลหลับอยู่ แสงอ่อนๆในยามเช้า กระทบใบหน้าท่านหญิงจันกระจ่าง พ่อพัดเผลอมองเข้า แล้วเหมือนดังโดนมนต์สะกด ใบหน้ากลมเกลี้ยง ผิวหน้าเนียนสะอาด ผิวคมเข้ม คิ้วดังคันศร ริมฝีปากแดงเป็นกระจับ จมูกเป็นสัน ดวงตากลมโต ใบหน้างามดุจเทพธิดา แม้แต่ตอนนี้ ท่านหญิงจะปกปิดตัวเองแต่งตัวเป็นชายก็ตาม ภายในหัวของพ่อพัดในเวลานี้ ได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตัวเองดังไปมา ใบหน้าร้อนแดง ตั้งแต่เกิดมา เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ความรู้สึกแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกอย่างไรกันนะ พ่อพัดคิด ถึงไหนแล้วพ่อพัด ท่านหญิงลืมตาตื่นขึ้น ดวงตากลมโต มีแววของผู้มีปัญญา พ่อพัด พ่อพัด ท่านหญิงเอ่ยขึ้นอีก เพราะตอนนี้ใบหน้าพ่อพัดดูตกตะลึงกับอะไรบางอย่าง ขอรับ มีอะไรหรือขอรับท่านหญิง พ่อพัดตอบหน้าแดงๆ เราถามว่าถึงไหนแล้ว ปากน้ำแขวงเมืองนนท์ขอรับ อีก5 วันเราจะไปถึงเมืองราชบุรีขอรับ พ่อพัดตอบ หน้าพ่อพัดแดงๆ ไม่สบายหรือเปล่า ท่านหญิงถาม คือเปล่าขอรับ กระผมสบายดี พ่อพัดตอบเสียงอึกอัก แล้วนี่พ่อพัดเหนื่อยไหม เสียงหวานของท่านหญิงถามอีก กระผมไม่เหนื่อยขอรับท่านหญิง พ่อพัดตอบ หัวใจเต้นแรง หน้าร้อนไปหมด ตอนนี้พ่อพัดอยากกระโดดน้ำให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เดี๋ยวเราแวะท่าน้ำข้างหน้ากันขอรับ ท่านหญิงจะได้ทำธุระ กระผมจะหุงหาอาหารมาให้ ตามใจพ่อพัดเถิด ท่านหญิงตอบ พ่อพัดกำลังหุงหาอาหาร ปิ้งปลาอยู่ริมตลิ่ง ข้างหลังมีพระขรรค์ปราบชมพูคาดอยู่ ท่านหญิงกับอุบลไปทำธุระของสตรีบริเวณใกล้ๆ กินข้าวหุงใหม่กับปลาย่างหอมฟุ้ง เจ้าเป็นใคร ยายมาจอดเรือที่ตลิ่งนี้ ไม่รู้หรือว่าที่นี่มีเจ้าของ เสียงตะโกนดังมาจากด้านหลังของพ่อพัด พ่อพัดตั้งสติหันไป เห็นทหารจำนวน5 คน มีเจ้าคนหน้าท่าทางเป็นหัวหน้ายืนทำหน้ายักษ์ใส่ พ่อพัดจ้องหน้าชายทั้งห้า เพ่งอาโปกสิณใส่ หวังให้ทหารทั้งห้าสลบไป นายท่าน นายท่าน เจ้าคนนั้นเป็นสหายข้าเอง เสียงห้าวๆดังมาจากด้านหลังทหารทั้งห้า ท่านหญิงนั่นเอง บัดนี้ได้โพกหัวทาหน้ามอมแมมด้วยโคลน จนเจ้าพัดเองก็จำไม่ได้ว่านั่นคือผู้หญิงที่สวยดุจเทพธิดา นายท่าน สหายข้ามันบ้าๆบอๆนะขอรับ นายท่านมีเรื่องอันใดหรือ พวกเจ้าไม่รู้หรือ ท่าน้ำจนถึงตลิ่งนี้ พวกข้าคุมอยู่ ข้าน้อยต้องขออภัยด้วยขอรับ ข้าน้อยมิทราบจริงๆ เพื่อเป็นการไถ่โทษ พวกข้าน้อยมีอาจมอบให้นายท่านเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะขอรับ พูดจบก็นำถุงผ้าเล็กๆสีแดงที่ภายในมีเงินอัดอยู่ ยื่นให้ทหารที่เป็นหัวหน้า เจ้าทหารนั่นหยิบไปดูก็ยิ้มอย่างพอใจ พร้อมเอ่ยว่า เอาละ เมื่อพวกเจ้าเสร็จธุระแล้ว ก็รีบออกไปจากที่นี่ให้จงไว ขอรับ นายท่าน ท่านหญิงตอบเสียงห้าวๆ สิ้นคำ ทหารขี้ช่อทั้งห้าก็เดินจากไป พ่อพัดเป็นกระไรไหม ท่านหญิงพูดกับพ่อพัดเสียงหวาน ไม่เป็นไรขอรับ พ่อพัดตอบยิ้มยิ้ม ในใจพ่อพัดเวลานี้ คิดว่าท่านหญิงมีสติปัญญาสูงส่งนัก สมแล้วที่เป็นบุตรีของทูลกระหม่อมอาจารย์ นั่นยิ่งทำให้เขาชื่นชมในตัวท่านหญิงมากเป็นทวีคูณ ทูลกระหม่อมเป็นกระไรบ้างเพคะ เสียงอุบลเอ่ยขึ้น หลังจากหลบอยู่หลังพุ่มไม้ใกล้ๆ เราไม่เป็นกระไรอุบล เรารีบกินอาหารเช้า แล้วไปจากที่นี่กันเถอะขอรับ พ่อพัดพูดกับท่านหญิง ทำไมท่านหญิงถึงทำแบบนั้นล่ะขอรับ พ่อพัดพูดขณะพายเรือในแม่น้ำ ใบหน้ายิ้มยิ้ม เหมือนจะรอฟังคำตอบจากผู้ทรงปัญญา ที่เราทำแบบนั้น ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสนใจของผู้คนทั้งปวง เรารู้พ่อพัดมีวิชาพระเวทที่ได้เรียนมาจากท่านพ่อ แต่ถ้าทำแบบนั้น พวกเราจะกลายเป็นจุดสนใจมาในทันที อีกประการหนึ่ง แค่ทหารเพียง5 คน ไม่จำเป็นต้องลงมือดอก เอาไว้เวลามีเหตุที่คับขันกว่านี้ พ่อพัดค่อยแสดงฝีมือ ท่านหญิงพูดยิ้มยิ้ม ไม่มีท่าทางตกอกตกใจอะไรเลย เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติทั่วไป ภายในพระนครและหัวเมืองใกล้เคียง เวลานี้ยังไม่มีผู้ใดรู้ว่าท่านพ่อเราถูกเนรเทศในข้อหากบฏ ความจริงท่านพ่อของเราทรงเป็นห่วงบ้านเมืองมากจนต้องทำแบบนั้น พ่อพัด ศึกทั้งภายนอกภายในกำลังจะเกิด เมื่อกี้พ่อพัดคงเห็นแล้ว ขนาดทหารแค่หัวหมู่ยังรังแกชาวบ้านได้ นับประสาอะไรกับขุนนางใหญ่ที่จะไม่หาผลประโยชน์ใส่ตัว หลังจากศึกอรุณพยา ขุนนางก็ไม่สามัคคีกันแต่ดังก่อน และเวลานี้พระเจ้ามังละขึ้นครองแผ่นดินอังวะ ศึกใหญ่คงมาในไม่ช้า พ่อพัดคงเป็นห่วงเรื่องนี้มากที่สุด ท่านหญิงพูดสีหน้าเป็นกังวล แต่พ่อพัดจำคำเราไว้นะ กรุงศรีอยุธยาไม่เคยสิ้นคนดี ลูกหลานไทยจะต้องมีแผ่นดินสืบไป ท่านหญิงพูดจบ ความเงียบก็เข้าปกคลุมคนทั้งสาม พ่อพัด รู้ไหมว่าพระขรรค์ที่พ่อได้รับมานั้นมีประวัติ พอทราบขอรับ ทูลกระหม่อมอาจารย์แจ้งว่า พระขรรค์เล่มนี้มีชื่อว่าปราบชมพู ท่านได้มาจากเกาะลังกา ตอนที่ติดตามคณะสงฆ์เราไปกอบกู้พระพุทธศาสนาที่นั่น แล้วท่านก็นำพระขรรค์มาประกอบด้ามให้ยาวขึ้น เหมาะกับการออกรบ พระขรรค์เล่มนี้จะเป็นกุญแจสู่ดินแดนปลอดภัยที่เรากำลังจะไปนะขอรับ พ่อพัดพูดสีหน้าซื่อๆ ตัวพระขรรค์เล่มนี้ทำจากเหล็กไหล แข็งแกร่งสามารถตัดเหล็กได้และที่สำคัญยังใช้ล้างอาถรรพ์ของศัตรูได้ ท่านหญิงพูดเสริม ในดวงตากลมโต พ่อพัดเผลอจ้อง เมื่อรู้สึกตัวก็หันหน้าหลบแบบอายๆ ทูลกระหม่อมของอุบล อุบลหัวใจจะวาย ทูลกระหม่อมดื้อ ไม่ฟังอุบลเลย อุบลนางในพูด หน้าค้อนไปค้อนมา พี่อุบลก็อย่าห่วงหญิงให้มากนักสิ ท่านหญิงพูดยิ้มยิ้ม พ่อพัดเห็นอาการกิริยาของท่านหญิง ก็ยิ่งเกิดความชื่นชมมากขึ้น เป็นถึงท่านหญิงสูงศักดิ์ กลับพูดคุยเป็นกันเองกับนางในรับใช้ หัวใจก็เต้นแรง พ่อพัดคงไม่รู้เลยว่า อาการแบบนี้เป็นอาการของชายหนุ่มที่หลงรักหญิงสาว ที่เรียกว่ารักแรกพบ เรือกระแซงลำน้อยแล่นมาถึงปากน้ำเมืองราชบุรี ในเพลาค่ำ ปากน้ำราชบุรีในเวลานั้น คับแคบตื้นเขิน มีเนินดินกลางแม่น้ำ เป็นแนวยาว เรือใหญ่ไม่สามารถผ่านไปได้ เรามาถึงปากน้ำราชบุรีแล้วขอรับ เดี๋ยวเราคงต้องเทียบตลิ่ง และคงรอให้รุ่งเช้า เราค่อยเดินทางต่อไป ท่านหญิงกับพี่อุบลนอนในเรือนะขอรับ กระผมจะคอยเฝ้ายามบนตลิ่ง สองฝั่งเป็นป่าคงปลอดภัยจากผู้คน แต่เราจะประมาทไม่ได้ พ่อพัดพูดขึ้น พร้อมนำเรือเทียบตลิ่ง กระผมจะก่อไฟเพื่อป้องกันภัยจากสัตว์ที่หากินตอนกลางคืน พูดจบ พ่อพัดก็หาเศษไม้มาก่อไฟ วันนี้เป็นคืนข้างขึ้น พระจันทร์ส่องสว่างสดใส ดวงดาวทอแสงเต็มท้องฟ้า เป็นภาพที่เหมือนกับภาพวาด เสียงแมลงยามค่ำคืน ส่งเสียงเป็นทำนองไพเราะ ยิ่งปรุงแต่งให้ค่ำคืนนี้สวยงามยิ่งขึ้น ในใจพ่อพัด ยามนี้คิดถึงแต่ดวงหน้าของท่านหญิง ท่านหญิงช่างงามดุจเทพธิดา ทั้งสติปัญญาก็งามพร้อม ตอนนี้เขาภูมิใจที่ได้เป็นคนปกป้องท่านหญิงให้ปลอดภัย คิดกระไรอยู่พ่อพัด เสียงไพเราะราวนกกระเวกในป่าหิมพานต์ที่ท่านพระครูเคยเล่าให้ฟังนั้น ดังมาจากด้านหลัง เปล่า เปล่าขอรับท่านหญิง ก็เราเห็นพ่อพัดจ้องมองดวงจันทร์อยู่ เป็นนานสองนาน ท่านหญิงพูดยิ้มยิ้ม ก็ผมกำลังมองดูดวงจันทร์ ค่ำคืนนี้ช่างสวยงามราวสวงสวรรค์ก็มิปาน พ่อพัดไปสวรรค์มาแล้วหรือ ถึงได้รู้ว่าสวงสวรรค์นั้นสวยงามขนาดไหน ท่านหญิงพูดยิ้มยิ้ม เปล่าขอรับ ก็ผมเคยอ่านในพระไตรปิฎกนะขอรับ ไตรภูมิพระร่วงนะขอรับ ไตรภูมิพระร่วงบรรยายว่าสวรรค์มี6ชั้น แต่ละชั้นสวยงามมาก พ่อพัดเคยอ่านไตรภูมิพระร่วงกับพระไตรปิฎกบ้างแล้วหรือ ท่านหญิงถาม เคยขอรับ ท่านพระครูเคยสอน และเคยให้อ่านไตรภูมิพระร่วงกับพระไตรปิฎก กับผมกับเพื่อนจึงภาคเพียรอ่านนะขอรับ ตั้งแต่เล็กเรากำพร้าท่านแม่ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกพระตำหนัก เราเลยมีหนังสือต่างๆเป็นเพื่อน ท่านพ่อเองก็หาหนังสือมาให้เราศึกษามากมาย จนกระทั่งวันหนึ่ง เราได้อ่านหนังสือพระไตรปิฎกที่ท่านพ่อนำมาจากวัดมหาธาตุ ตอนนั้นท่านพ่อไม่ได้นำมาให้เราอ่านดอก แต่นำมาคัดลอกที่ตำหนัก เราก็ซุกซนตามประสาน่ะ เลยไปหยิบพระไตรปิฎกมาอ่าน หลังจากวันนั้นมา เราก็เฝ้าอ่านพระไตรปิฎกมาตลอด จนกระทั่งเราสามารถจดจำได้ ท่านหญิงทรงพระปรีชามากเลยขอรับ พ่อพัดพูด หลังจากฟังอ้าปากค้าง เมื่อรู้ว่าท่านหญิงที่เขาปกป้องอยู่นี้มีความสามารถมากเพียงใด พ่อพัดรู้ไหมว่าสมบัติของชนชาติเราคืออะไร ท่านหญิงถาม พระพุทธศาสนาขอรับ พ่อพัดตอบ ถูกต้องแล้ว พระพุทธศาสนาเป็นสมบัติที่มีค่าสูงสุดของชนชาติสยามเรา ตราบใดที่พระพุทธศาสนายังมีอยู่ ชนชาติสยามเราก็ไม่มีวันสิ้นเผ่าสูญพันธุ์ดอก ท่านหญิงพูดกับพ่อพัด พร้อมหันหน้ามองเข้าไปภายในดวงตาของพ่อพัด ทั้งสองจ้องมองกันสักครู่ ก็มีเสียงดังมาจากราวป่าใกล้ๆ เป็นเสียงฝีเท้าของคนจำนวนหนึ่ง อย่าส่งเสียงนะกระหม่อม พูดจบพ่อพัดก็หยิบดินขึ้นมา แล้วเสกพระเวทไปที่ดินนั้น แล้วปาดินนั้นลงไปที่พื้น กลุ่มชายชุดดำผ้าโพกหัว มีมีดคาดหลังกันทุกคน เดินมาใกล้ๆกับตลิ่ง แล้วส่งภาษาคุยกัน ซึ่งเป็นภาษาที่พ่อพัดคุ้นหู ชายกลุ่มนั้นมีกัน10 คนกำลังทำท่าทาง ค้นหาอะไรบางอย่าง สักพักก็พากันเดินจากไปในความมืด เคยเจอคนพวกนี้หรือพ่อพัด สักครู่ใหญ่ท่านหญิงก็เอ่ยขึ้น ขอรับ ก็ผมคุ้น เหมือนเคยเห็นพวกนี้ที่ไหน แล้วอีกอย่าง ภาษาที่คนพวกนี้ใช้ ก็คุ้นหูกับผมยิ่งนัก พ่อพัดพูด พร้อมใบหน้าครุ่นคิด ก็ผมคิดออกแล้วขอรับ ก็ผมเคยเจอคนคล้ายกันที่วัดประดู่โรงธรรม พวกนี้เป็นสายของพวกอังวะขอรับ ใช่ พ่อพัด คนพวกนั้นพูดภาษามอญ พวกมันบอกว่าได้ยินเสียงคนคุยกัน และเห็นแสงไฟที่ตลิ่งนี้ แล้วก็หายไป ท่านหญิงเอ่ยขึ้น พ่อพัดใช้คาถาบังตาได้ด้วยหรือ ท่านหญิงถาม ขอรับ ทูลกระหม่อมอาจารย์ถ่ายทอดให้นะขอรับ พ่อพัดชำนาญอาโปกสิณสินะ เมื่อคราวก่อนเราเห็นพ่อพัดใช้ดับเทียน ขอรับ ก็ผมได้อาโปกสิณ เห็นทียิ่งเข้าใกล้หัวเมืองเท่าไร เรายิ่งมีอันตรายมากขึ้นเท่านั้น เราคงใช้ทางเรืออีกต่อไปไม่ได้ ด้วยเหตุสองประการ ประการแรก แม่น้ำช่วงนี้ตื้นนัก ถ้าจะใช้เรือคงต้องรอให้น้ำขึ้นก่อน คงต้องรออีกหลายวัน ประการที่สอง เป็นประการหลัก การเดินทางคงมีสายของพวกอังวะอยู่เต็มไปหมด จำเราต้องใช้ทางบกแล้วขอรับ หญิงเห็นด้วย ท่านหญิงพูด ใบหน้าดูไม่เป็นกังวลอะไร ต่อไปพ่อพัดไม่ต้องเรียกเราว่าท่านหญิงดอกนะ เรียกเราว่าหญิงก็พอ ไม่ได้หรอกขอรับ ก็ผมเป็นเพียงแค่ไพร่ ท่านหญิงเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ก็ผมทำไม่ได้ พ่อพัด อย่ากันนั้นเลย พ่อพัดเป็นถึงศิษย์ของกรมหมื่นเทพพิพิธเชียวนะ และยังเป็นศิษย์ของท่านพระครูจมื่นอีก ด้วยศักดิ์เพียงเท่านี้ พ่อพัดก็ไม่ได้น้อยหน้าผู้ใดแล้ว ท่านหญิงพูดยิ้มยิ้ม ก็ได้ขอรับ ท่านหญิง พ่อพัดพูดยิ้มยิ้ม หญิงบอกว่าให้เรียกหญิง เท่านั้นก็พอ ท่านหญิงพูดหน้าคอนเล็กน้อย ขอรับ หญิง